ไปเลยข้าวส่งท้ายนะครับคณะกรรมาธิการศาลและสภาผู้แทนราษฎรประชุมพิจารณาการดำเนินงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในพื้นที่ภาคใต้นะครับและก็ติดตามโครงการโรงไฟฟ้าของสุราษฎร์ธานีเมื่อเรแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับนายจิรายุทธ์
ค่ะ
ห่วงทรัพย์ประธานคณะกรรมาธิการนะครับ <coughs> พร้อมด้วยกรรมาธิการศาลและก็นายชวลิตวิชระประเสริฐนะครับผู้อำนวยการเขื่อนเขาก็ได้รวมกันนะครับน้องยอม
ค่ะ
ก็จัดขึ้นที่เขื่อนใช่ไหมประชุมเรื่องอะไรมั่ง
ค่ะมีการประชุมนะคะในเรื่องของการดำเนินงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในเขตพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ติดตามการดำเนินโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีค่ะ
อืม
ก็จัดขึ้นที่อาคารที่ทำการโรงไฟฟ้าเขื่อนรัชประภานั่นเองโดยการประชุมในครั้งนี้ค่ะมีการนำเสนอแผนดำเนินงานปัญหาแล้วก็อุปสรรคการดำเนินงานของกฟผ.ในการผลิตแล้วก็จำหน่ายกระแสไฟฟ้าสนับสนุนกำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศเพื่อที่จะเสริมสร้างความมั่นคงของระบบไฟฟ้ารองรับการขยายเศรษฐกิจในสังคมพื้นที่ภาคใต้ของเรานั่นเองค่ะ
ครับ อืม
เดี๋ยวพาคุณ